คนประเภทไหนสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์คนประเภทที่หนึ่งคนที่กตัญญูกับพ่อแม่ การที่เรารู้คุณท่านกตัญญูต่อท่าน เราจะไปที่ไหนก็มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองตลอดชีวิตของเรา ประเภทที่สองคนที่รู้จักคุณคน เราซาบซึ้งในการได้รับการช่วยเหลือในการได้รับการแบ่งปัน ในการได้รับการสั่งสอน แล้วเราพยายามจะหาวิธีทางแนวทางเพื่อที่จะตอบแทนบุญคุณท่าน นั่นหมายความว่าบุคคลคนนั้นนะครับ เป็นบุคคลที่มีใจกว้าง และเป็นคนที่นอบน้อมถ่อมตน เวลาเราจะไปไหนก็จะมีคนที่จะคอยช่วยเหลือเราตลอดเวลา โดยไม่ได้เกี่ยงงอนอะไรเลย กลุ่มคนที่สามคือกลุ่มคนที่มีความเมตตา มีความกรุณา ไปไหนก็จะมีคนนับถือยกย่อง จะทำอะไรก็มีผู้ที่คอยช่วยเหลือและสนับสนุนตลอดเวลา ไปไหนก็จะปลอดภัย คนสามประเภทนี้ครับ เป็นคนที่เขาเรียกว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้เกิดขึ้นจากที่ไหนเลย เกิดขึ้นจากตัวของเขาเองเนี่ยครับ เป็นคนที่ทำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เกิดขึ้น จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ